สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยเลขพารวย ขอต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะคะ เข้าสู่คลิป สูตรหวยบนเข้าหลักร้อย8งวดรวด สูตรนี้เข้ามาแล้ว8งวด เริ่มเข้างวดแรก 16 กันยา 2563 ถึงงวดวันที่ 30 ธันวา 2563 งวดวันที่ 17 มกราคม 2563 จะเป็นงวดที่ 9 นะคะ สูตรนี้จะใช้หลักแสนรางวัลที่ 1 บวกกัน 2 ครั้ง บวกด้วยหลัก 10 รางวัลที่ 1 บวกกัน 2 ครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยรางวัลที่ 1 บวกกัน 4 ครั้งนะคะ บวกด้วยหลัก 10 2 ตัวล่าง บวกด้วยหลักหน่วย 2 ตัวล่าง บวกด้วยหลักร้อย 3 ตัวครั้งที่ 1 บวกกัน 3 ครั้ง บวกด้วยหลัก 10 3 ตัวครั้งที่ 1 บวกด้วยหลักหน่วย 3 ตัวครั้งที่ 2 จะได้เท่ากับเลขเด่น 2 ตัวนะคะ สูตรนี้ได้เลขเด่นแค่ 2 ตัวนะคะ สูตรหวยบนเข้าหลักร้อย สูตรนี้จะบวกกันเยอะหน่อยนะคะ มาเริ่มบวกกันนะคะ เริ่มงวดแรก 16 กันยา 63 ใช้งวดวันที่ 1 กันยา 63 ตั้งนะคะ บวกเลข 2 ครั้งกันก่อนนะคะ 8 บวก 8 ขออภัยค่ะ 9 บวก 9 เท่ากับ 18 ใช้ตัวท้าย 9 บวก 9 เท่ากับ 18 ใช้ตัวท้าย 7 4 28 ใช้ตัวท้ายคือเลข 8 7 3 21 ใช้ตัวท้ายคือเลข 1 บวกกันนะคะ 8 บวก 8 เท่ากับ 16 16 บวก 8 เท่ากับ 24 24 บวก 9 เท่ากับ 33 33 บวก 8 เท่ากับ 41 41 บวก 1 เท่ากับ 42 42 บวก 2 เท่ากับ 44 44 บวก 6 เท่ากับ 50 50 ใช้ตัวท้ายคือเลข 0 บวกเพิ่มไป 9 แต้มนะคะ 10 บวก 9 10 บวก 9 เท่ากับ 19 9 19 ใช้ตัวท้ายคือเลข 9 ได้เลขเด่น 0 กับ 9 นะคะ16 กันยา 63 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 ออก 0 8 3 0 8 3 0 เข้าหลัก ร้อยนะคะ16 กันยา 63 เข้าเป็นงวดแรก และเข้าหลักร้อยนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะแอดมินบวกไว้ให้แล้วนะคะสูตรนี้จะบวกกันเยอะหน่อยนะคะถ้าเพื่อนๆสมาชิกท่านใดที่ต้องการทำดูนะคะว่าเข้าจริงไหม เริ่มตั้งแต่งวด16 กันยา 63 เลยนะคะ1 ตุลา 63 ได้เลขเด่น 9 กับ 8 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 ออก 8 9 3 8 เข้าหลัก ร้อยมีเลข 9 ติดหลัก 10 ด้วยนะคะ1 ตุลา 63 เข้าหลักร้อยและหลัก 10 นะคะ เข้า2 ตัว 2 หลักนะคะ มาดู16 ตุลา 63 ได้เลขเด่นละได้เลขเด่น 0 กับ 9 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 ออก 0 5 1 0 เข้าหลัก ร้อยนะคะ16 ตุลา 63 เข้านะคะมาดูงวด1 พฤศจิกา 63 ได้เลขเด่น 4 กับ 3 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 ออก 4 0 4 4 เข้าหลัก ร้อยและหลักหน่วยนะคะ1 พฤศจิกา 63 เข้า2หลักนะคะมาดู16 พฤศจิกา 63 ได้เลขเด่น 6 กับ 5 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 ออก 6 6 1 6 เข้าหลัก ร้อยและหลัก 10 นะคะ16 พฤศจิกายนนะคะเข้า2หลักเลยนะคะ มาดูงวด1ธันวา63ได้เลขเด่น0กับ9 3ตัวท้ายรางวัลที่1ออก9 9 4 9เข้าหลักร้อยและหลัก10นะคะ1ธันวา63เข้านะคะ มาดูงวด16ธันวา63ได้เลขเด่น3กับ2 3ตัวท้ายรางวัลที่1ออก3 0 3 3เข้าหลักร้อยและหลักหน่วยนะคะ16ธันวา63มาดูงวด30ธันวา63คืองวดที่ผ่านมานะคะได้เลขเด่น7กับ6นะคะ3ตัวท้ายรางวัลที่1ออก6 2 8 6เข้าหลักร้อยนะคะ30ธันวา63เข้านะคะผ่านไปแล้ว8งวด สูตรนี้ จะเด่นที่หลักร้อย8งวดจะเข้าหลักร้อยทุกงวดนะคะ มีบางงวดมี หลักสิบและหลักหน่วย ติดด้วยนะคะ งวดไหนที่เป็นเลขเบิ้ล สังเกตไหมคะเพื่อนๆจะเข้า2หลักนะคะถ้างวดไหนเป็นเลขเบิ้ล จะเข้าหลักหน่วย หลักสิบ ถ้าเลขเบิ้ลจะเข้าไม่หลักสิบก็หลักหน่วยนะคะ หลักร้อยหลักสิบหรือหลักหน่วยนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะงวดวันที่17มกราคม2563คืองวดที่จะถึงนี้นะคะ8บวก8เท่ากับ16ใช้ตัวท้าย2บวก2เท่ากับ4 8 4 32ใช้ตัวท้าย3 3 9 6บวก4เท่ากับ10 10บวก2เท่ากับ12 12บวก1เท่ากับ13 13บวก9เท่ากับ22 22บวก9เท่ากับ31 31บวก3เท่ากับ34 34บวก4เท่ากับ38 38ใช้ตัวท้ายคือเลข 8 บวกเพิ่มไป 9 แต้ม 8 บวก 9 เท่ากับ 17 ใช้ตัวท้ายคือเลข 7 นะคะ17 มกราคม64 นะคะ ขออภัยนะคะเพื่อนๆ64 นะคะไม่ใช่ 63 17 มกราคม64 ได้เลขเด่นสูตรหวยบนเข้าหลักร้อย 8 งวดรวด งวด 17 มกราคม64 จะเป็นงวดที่ 9 ได้เลขเด่น 8 กับ 7 นะคะ จะไปต่อเป็นงวดที่ 9 ไหม เดี๋ยวเรามารอดูผลกันนะคะ เพื่อนๆสมาชิกที่ชอบสูตรหวยเลขคำนวณนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะ แอดมินจะหาสูตรที่เข้าดีๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีตลอดปี 2564 นะคะ สวัสดีค่ะ